ต่อไปเป็นการหารทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูทั้งแบบหารกับจำนวนนับ แล้วก็กับทศนิยมด้วยกันเองนะคะจำนวนนับคืออะไรก็คือจำนวนนับตั้งแต่ 1 2 3 4 5 7 8 9 10 นี่แหละ พูดง่ายๆว่าตัวหารเนี่ยเป็นเลขธรรมดา แต่ตัวตั้งเป็นทศนิยม เราจะทำยังไง โดยหลักการนะคะ การหารทศนิยมก็คล้ายๆกับการหารจำนวนเต็มธรรมดา คือนักเรียนก็สามารถตั้งหารยาวได้นะคะ ตั้งหารยาวได้โดย แบบนี้นะ 749.76 เราเขียนตามปกติเลย แล้วก็ใส่เครื่องหมายหารยาวค่ะ เหมือนที่เราเคยทำเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวหารไว้ด้านนอกคือเลข8นั่นเอง แค่นี้นะคะ คราวนี้หลักการมีอยู่ว่าก็หารเหมือนกันกับปกติ แต่จุดของคำตอบเนี่ย คำตอบย้ำว่าคำตอบจุดจะต้องตรงกับตัวตั้ง ครูใส่จุดไว้รอเลยนะ คือเหมือนคล้ายๆการบวกกันลบใส่จุดไว้รอ ทีนี้ทำไง เราก็หารปกติค่ะ 8 หาร 7 ได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นต้องเลื่อนไปเป็น 74 นะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนกลัวหลงสามารถใส่0รอที่ 7 ทำไมต้องใส่ เพราะมันหาร 7 ไปได้นะคะ ทีนี้คราวนี้เราเลื่อนไปเป็น 74 ใช่ไหม นักเรียนก็ทำการเอา 74 ตั้งหารด้วย 8 นะคะ หรือในทางกลับกันคือท่องสูตรคูณแม่ 8 ว่า 8 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 74 แล้วก็ท่องไป ผลลัพธ์คือ 8 9 ได้เท่าไหร่คะ 72 ลบกันออกมาเหลือ 2 นะคะ 74 ลบ 72 เหลือ 2 คราวนี้ทำไง ดึงเลข 9 ลงมาค่ะ ดึงเลข 9 ลงมา ก็คือจะได้เป็น 29 นั่นเอง ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ 29 เอากลับไปหาร 8 คราวนี้เอากลับไปหาร 8 29 หารด้วย 8 หรือท่องสูตรคูณ ทำย้อนกลับ 8 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 29 ก็คือ 8 3 24 นะคะ 24 คราวนี้ทำไงเหมือนเดิม ลบกันค่ะ 29 ลบ 24 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 5 ค่ะ คราวนี้หมดแล้ว ฝั่งเนี้ยหมดแล้ว จุด มีจุดมาคั่นแล้วนะคะ แต่จุดใส่แต่ข้างบนนะคะ ไม่ต้องมาใส่ข้างล่าง แต่หมดแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ มีจุดคั่นก็ตาม เราก็ดึงเหมือนเดิม ดึงลงมาคือเลขต่อไปคือเลข 7 นะคะ เป็น 57 ย้อนกลับทำเหมือนเดิมบนเดิมคือ 57 หาร 8 ได้เท่าไหร่ คำตอบคือ ท่องสูตรคูณแม่ 8 ก็ได้ 8 7 เปลี่ยนสีโทษ 8 7 เท่าไหร่คะ 56 ลบกันออกมาเหลือ 1 เหลือตัวสุดท้ายเลขอะไร เลข 6 ดึง 6 ลงมาค่ะ ดึงลงมาเป็น 16 ท่องเหมือนเดิม 8 คูณอะไรได้ 16 8 2 ได้ 16นะคะ ผลลัพธ์ออกมาลบกันเหลือ 0ไม่มีเศษนะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า 749.76 หารด้วย 8 มีค่าเท่ากับ 0ไม่ต้องเอา0มานะคะ เวลาตอบ0ด้านหน้าไม่เกิดประโยชน์ นะเราไม่ต้องใส่ก็ได้ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่คือหารแบบ ไม่เหลือเศษนะ นี่คือกรณีแรก ทีนี้มาดูกรณีที่2 มันจะแตกต่างจากกรณีแรกยังไง ทำเหมือนเดิมเลย วิธีการ วิธีทำนะคะ เราตั้งหารยาวเหมือนเดิม จับเลขมา 1 2 3.4 นะคะ แล้วก็หารด้วย 25 นะคะ นักเรียนใส่จุดไว้รอเหมือนเดิมก็ได้นะคะ อันเนี้ย ไม่ว่ากัน คราวนี้เหมือนเดิม 25 หาร 1 ได้ไหม หรือ 1 ตั้งแล้วหารด้วย 25 ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ลงตัวเนาะ ไม่ใกล้เคียง มันน้อยกว่า เลื่อนไปเป็น 12 ก็ไม่ได้ ให้เลื่อนไปเป็นเท่าไหร่คะ 123 เลยนะคะ ใครสะดวกใส่จุดใส่ศูนย์ไว้รอ ไม่เป็นไร เพราะว่าจะได้ไม่หลงนะคะ ใส่ได้นะคะ คราวนี้ 25 ต้องย้อนกลับเนาะ 25 หาร 123 เนี่ย ทำย้อนกลับ คิดย้อนกลับง่ายๆ คือท่องสูตรคูณ 25 คูณเลยได้ใกล้เคียงกับ 123 ก็คือ 25 คูณ 4 เป็น 100 นะคะ ลบกันออกมาผลลัพธ์คือ 23 นะคะ 23 คราวนี้ทำไงต่อ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ดึงเลขถัดไปลงมาคือเลขอะไร เลข 4 นะคะ ก็จะเป็น 234 อ่ะ ครูเขียนอาจจะดูห่างๆกันนิดนึง แต่มันคือบรรทัดเดียวกันนะคะ ทีนี้ก็ท่องเหมือนเดิมค่ะ ท่องแม่ 25 25 คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 234 25 คูณ เท่าไหร่ คูณ 4 เป็น 100 คูณ 8 เป็น 200 ใช่ไหมคะ แต่เราอยากได้ 234 ก็คือคูณ 9 นั่นเอง คูณ 9 ได้เป็น 225 ใช้ปากกาผิดสีจะลงได้ 225 ให้นักเรียนทำไง ก็ลบกันเหมือนเดิมค่ะ ลบกันออกมาเหลือเท่าไหร่ทีนี้ ลบกันออกมาเหลือ 9 อ่ะ ปรากฏว่า ตรงนี้เลขมันหมดแล้ว มันไม่เหลือให้ทำต่อแล้วอะค่ะ แต่ตรงนี้มันไม่เป็นศูนย์อะ ไม่เหมือนข้อเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้สังเกตนะ มันเป็นศูนย์ ไม่มีเศษ คราวนี้ข้อนี้ทำไง ถ้าเราอยากทำต่อทำได้ หรือถ้าโจทย์เขาไม่ได้บังคับว่าตอบหลายตำแหน่ง เราก็ตอบเป็นค่าประมาณ 4.9 ได้ แต่คือไม่แนะนำให้ทำ ไม่แนะนำนะคะ ให้ทำต่อเลย คือทำต่อดังนั้นขออนุญาตเติมความยาวของเครื่องหมายหารไปอีกนิดนะคะ แล้วก็ทำไงรู้ไหมคะ วิธีการคือนักเรียนดูนะ ให้นักเรียนเติม0 ค่ะ ด้านหลังตัวตั้งไป1ตัวก่อน เพื่ออะไร เติม0เพื่อจะดึง0ลงมาให้มาอยู่กับเลข9ก็จะกลายเป็น90มันก็จะหารต่อได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็ท่องเหมือนเดิม25หาร90ได้เท่าไหร่จ๊ะ หรือท่องสูตรคูณ25คูณอะไรใกล้เคียง90คำตอบคือ25คูณ4เป็น100ดังนั้น25ต้องคูณ3นะคะได้เท่าไหร่ได้25 3เป็น75ลบกันออกมาเหลือ นะคะเหลือเท่าไหร่ เหลือ15คราวนี้ทำไงก็ยังไม่จบยังไม่เป็น0อีกลองเติมอีก0อีกสักตัวสิ ลองเติม0ให้ตัวตั้งอีกสักตัวเพื่ออะไรเพื่อจะดึงลงมาหาร15มันก็จะได้ว่า150นั่นเองนะคะพอเป็น150นักเรียนก็ท่องเหมือนเดิมค่ะ25คูณอะไรได้ใกล้เคียง150 25คูณ6ได้เท่ากับ ผลลัพธ์คือ150พอดีเลยนะคะดังนั้นอันนี้ลบกันออกมาเหลือ0ถือว่าจบดังนั้นเราก็บอกเลยว่า เมื่อกี้ครูบอกว่าตอบนะจริงๆมันต้องบอกดังนั้นดังนั้น 123.4 หาร 25 มีผลลัพธ์คือ 4.936 ไม่ต้องเอาศูนย์นะลูกเนี่ยค่ะได้แล้วนะคะในกรณีอันนี้คือการหารในกรณีที่ตัวหารเป็นจำนวนนับนะคะ นี่นะคะก็คือเราหารได้เลยแล้วก็ใส่จุดให้ตรงกันระหว่างคำตอบกับตัวตั้งนะคะแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นการหารระหว่างทศนิยมนะคะกับทศนิยมด้วยกันเองนะคะ สำหรับกรณีนี้เราจะดูที่ตัวหารเป็นหลักนะคะว่าตัวหารเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งไอ้ส่วนตัวตั้งนั้นไม่เป็นไรนะคะให้ดูที่ตัวหารเป็นหลักทีนี้มาดูกรณีที่ตัวหารเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเราจะต้องทำการเปลี่ยนให้มันเป็นจำนวนนับก่อนให้เหมือนกรณีที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่นะคะมันถึงจะทำได้ง่ายนะคะ ทีนี้มันก็จะมีหลากหลายตำแหน่งใช่ไหมล่ะแต่ว่าในระดับของเรามีแค่1ถึง3ก็พอนะคะถ้าเป็น1ตำแหน่งให้นักเรียนเอาทั้งตัวตั้งและตัวหารเนี่ยไปคูณด้วย10เพื่อให้ทศนิยมมันหายไปนั่นเองถ้า2ตำแหน่งก็คูณ100ถ้า3ตำแหน่งก็คูณ 1,000 นะคะตามลำดับคูณทั้งตัวตั้งตัวหารนะทีนี้มาดูตัวอย่างกันตัวอย่างเป็นยังไงมาดูวิธีทำ แต่มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นอีกนะถ้าแบบสมมติในกรณีที่เราไม่ได้แสดงวิธีทำเดี๋ยวจะบอก ให้เรา เปลี่ยนจากการหารที่เราเขียน แนวนอนตอนเนี้ย ให้อยู่ในรูปของ เศษส่วนนะคะก็คือ 379.23 เป็นตัวเศษหรือเป็นตัวข้างบนนั่นแหละเป็นตัวตั้งหารด้วย 1.2 ใช่ไหมคะให้มันอยู่ในรูปนี้ แล้ว เอา ทั้ง2อันเนี้ยทั้งตัวเศษและตัวส่วนเนี่ย ไปคูณกับ 10ทำไมถึงคูณ10ก็เพราะว่าตัวหารมันเป็นทศนิยม1ตำแหน่งก็เลยต้องคูณ10เพื่อให้ทศนิยมมันหายไปนะคะให้มันเป็นจำนวนนับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคืออะไรก็คือจะได้เป็น3 7 9 2 3ครูเติม0ไว้รอนะ แล้วยังไงทำไมถึงเติม0ได้เลยจำได้ไหมตั้งแต่คูณทศนิยมก็คือ มันคูณกับ10อะค่ะเราปิด0ไว้ก่อน ก็คือเหมือนมันคูณ1อะค่ะ มันคูณ1ก็คือได้ตัวเดิมนั่นเองใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันเป็น10มันมี0เราก็เลยต้องเอา0กลับมาให้มัน ก็คือตัวนี้นั่นเองแล้วทำไงแล้วทำการเติมจุดทศนิยมมันมีกี่ตำแหน่งอันนี้มี2ตำแหน่ง อันนี้ไม่มีสักตำแหน่งก็คือต้องเติมได้แค่2ตำแหน่งคือ นับไป1 2ก็คือใส่ จุดเข้าไประหว่าง2กับ3นะคะดูแล้วมันแบบมองไม่เห็นนิดนึงเดี๋ยวครูขอเขียนแยกแล้วกัน2.30แบบนี้ ส่วนตัวล่างหรือตัวส่วนนะคะ 1.2 คูณ 10 ก็คือเหมือนเดิมได้1กับ2แล้วก็0ใช่ไหม1 2แล้วก็0เพราะว่าเราคูณกับ10เนาะ แล้วก็ใส่จุดค่ะอันนี้1ตำแหน่งอันนี้ไม่มีสักตำแหน่งก็ใส่เพียง1ตำแหน่งก็พอคือตัวนี้ สังเกตว่าสิ่งที่ได้ออกมาคืออะไรสิ่งที่ได้ออกมาถ้าเราตัด0ข้างหลังออกหมดนะเขียนใหม่นะ จะได้เป็น 3792.3 นะคะ 3,792.3 หารด้วย12นะคะเห็นไหม ตัวส่วนมันกลายเป็นจำนวนนับแล้วเรียบร้อยนั่นหมายความว่าเราสามารถหารได้แล้วยังไงต่อทีนี้ก็วนกลับไปที่การหารแบบหารยาวนะคะ ก็คือ เหมือนเดิมค่ะ กลับไปสู่การหารก็คือนำตัวตั้งไปใส่ในเครื่องหมายหารทั้งหมด แบบนี้และนำตัวหาร12ไว้ข้างนอก หารเหมือนเดิมค่ะนี้ก็คือ12หารไปทีเดียวตัวหาร3ได้ไหมไม่ได้นะคะ เมื่อกี้ขัดจังหวะนิดนึงนะคะเอาใหม่ทีนี้เราจะมาหารกันตามปกติเหมือนที่เราเคยหารเมื่อกี้เลยก็คือ12หารด้วยไม่ใช่ 3,792.3 หารด้วย12ก็คือหลักการเดิม ให้นักเรียนทำไปทีละตัว12หาร3ไม่ได้ก็เลื่อนไปเป็น เท่าไหร่คะใส่0ไว้รอเลื่อนไปเป็น3737ได้เพราะ37มากกว่า12แล้ว คราวนี้ทำเหมือนเดิมค่ะทำย้อนกลับเลยนักเรียนท่องสูตรคูณเลย12คูณอะไรได้ใกล้เคียง37คือ12 3เป็น36นะคะลบกันออกมาเหลือ1นะคะ ดึงอะไรลงมาต่อดึง9ลงมาค่ะเป็น19คราวนี้ก็ท่องเหมือนเดิม12คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ19ก็คือคูณ10คูณ1เองนะคะ12 1เป็น12ลบกันออกมาเหลือ 7นะคะ7คราวนี้ดึงอะไรลงมาก็ดึง2ลงมาค่ะได้เป็น72ก็ท่องเหมือนเดิม12คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ72นะคะ12 12 8เป็น7 sorry 12 6เป็น72นะคะครูก็ท่องสูตรคูณผิดได้เด้อ12 6เป็น72นะคะ ลบกันออกมาเหลือ0นะคะ ซึ่งอย่าเพิ่งคิดว่ามันจบนะเพราะว่าอะไร มันเหลือเลข3อยู่ข้างหลังนะคะนักเรียนอย่าไปคิดว่าอุ้ยตรงนี้ได้0แล้วจบเลยไม่ใช่นะคะลูกนักเรียนจะต้องทำไงดึง3ลงมาเหมือนเดิมค่ะดึง3ลงมา ก็จะเป็น3แต่คราวนี้เอ้า ถ้ามันดึง3ลงมาแล้วเป็น3 12หารไม่ได้ทำยังไงจำได้ไหม12หารไม่ได้ทำไงก็คือไปเติม0ให้กับตัวตั้งสัก1ตัวก่อนเพื่ออะไร เพื่อเพิ่มให้มันมีเลขมากขึ้นเพื่อจะดึงลงมานะคะดึงลงมาตรงนี้ แล้วมาเติม0ให้ข้างล่างให้มันกลายเป็น30แต่ในกรณีแบบนี้ถ้าเราเติม0ไปโดยที่3ก็ยังหารไม่ได้เห็นไหมคะช่องว่างข้างบนมันเหลือกี่ตัว มันเหลือ2ตัวที่ต้องเขียนตัวเลขลงไปเพื่อให้ตรงกับ3และ0ถ้าเราเติม0ไปแล้วขณะที่3ก็ยังไม่ได้หารเนี่ยไม่ได้หาคำตอบเนี่ย ยังมี0มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งดึงลงมา2ตัวอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่า ตรงที่เราผ่านไปแล้วคือเลข3เนี่ยค่ะตอนแรกที่เราทำไม่ได้เราจะต้องเติม0ให้มันก่อน นะคะ ค่อยไปหาผลลัพธ์ในช่องนี้นะคะเพราะไม่เช่นนั้นมันจะผิดทันทีเลขมันจะต้องตรงกันเสมอนะคะเนี่ยมันจะต้องตรงกันตลอดแบบนี้ คราวนี้ก็หาได้แหละ12คูณเลยได้ใกล้เคียงกับ30ก็คือ12 2เป็น24นะคะแล้วก็เติม24ลงไป นะคะ ครูก็ลง4ละ24ลบกันออกมาเหลือ6นะคะ ก็ยังไม่จบอีกยังเหลือ6อีกทำไง ก็ต้องทำการเติม0อีกรอบและถ้าเติม0อีกรอบก็คือยังไงเอ่ย ก็เติมให้ตัวตั้งนี่แหละค่ะสัก1ตัวก่อนก็พอใช่ไหมคะแล้วทำการไงดึง0ตัวที่เติมมาใหม่ลงมาอยู่กับ6ชึบแบบนี้ จะได้เป็น60คราวนี้ก็ทำเหมือนเดิม12คูณอะไรได้60นะคะก็คือคูณ5นั่นเอง12 5เป็น60นะคะลบกันได้ยังได้แล้วเหลือเท่าไหร่นี่เหลือ0จบเรียบร้อยดังนั้นข้อนี้ตอบอะไร เราก็กลับไปดูที่โจทย์โจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่า 379.23 หาร 1.2 ได้เท่าไหร่เราก็ต้องสรุปตามที่เขาถามมาเราก็บอกว่า ดังนั้น 379.23 หาร 1.2 เอาตัวนั้นมาเลยนะมีผลลัพธ์เท่ากับ ลืมเติมจุดตรงนี้เห็นไหมนี่ <laughs> ตรงนี้ต้องใส่จุดให้ตรงกันนะคะ มีผลลัพธ์เท่ากับ 316.025 ค่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นการหารระหว่างทศนิยมกับทศนิยมนะคะ ซึ่งตัวตั้งเป็นทศนิยมที่เป็นลบ ตัวหารเป็นทศนิยมที่เป็นบวก แน่นอนผลลัพธ์ข้อนี้ต้องเป็นลบแน่นอนนะคะ แต่ว่าใจความสำคัญคือครูอยากให้ดูตรงนี้ ตัวหารมันเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนนะคะ ก็ต้องทำการเปลี่ยนให้มันเป็นทศนิยม เปลี่ยนจากทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็มให้ได้นะคะ จากโจทย์นะคะ จากโจทย์ที่เราได้มานะคะ ตรงนี้ เราก็นำไปเขียนในรูปของเศษส่วนนะคะ เพื่ออะไร เพื่อจะเปลี่ยนให้ตัวหาร เปลี่ยนจากทศนิยมให้เป็นจำนวนนับ โดยการเอาไปคูณกับเท่าไหร่ ถ้า2ตำแหน่งก็ง่ายๆ คือคูณ100นั่นเองนะคะ คูณ100แล้วยังไงต่อ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคืออะไร นักเรียนเขียนตัวเดิมเลยค่ะ อย่าเพิ่งใส่จุดนะคะ ได้ 7 8 1 2 แล้วเติม0ไป2ตัว เพราะเราคูณ100นั่นเองนะคะ ส่วนข้างล่าง 0 อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ไม่ต้องเอามาค่ะ เอาแค่6กับ3ก็พอ แล้วเติม0ไปข้างหลังอีก2ตัว คราวนี้ครูจะพามาใส่จุดทีละอันนะคะ 7 8 1 2 เติม0ไป2ตัว คราวนี้มาดูทศนิยม มันกี่ตำแหน่ง อันนี้3ตำแหน่ง อันนี้ไม่มีสักตำแหน่ง ดังนั้นเราต้องเลื่อนไป3ตัวนะคะ ก็คือนับ 1 2 และ 3 เติมจุดใส่ระหว่าง 1 และ 2 ค่ะ แบบนี้ ส่วนตัวส่วนนะคะ มีกี่ตำแหน่ง มี2ตำแหน่ง อันนี้มี0ตำแหน่ง ดังนั้นนับจากด้านหลังค่ะ 1ตัว 2ตัว เติมจุดค่ะ เห็นไหม สิ่งที่ได้ออกมาคืออะไร ก็คือลบ781.2 นี่คือตัวใหม่เลยนะ ส่วน 63 นะคะ เห็นไหม คราวนี้เมื่อเราเปลี่ยนตัวส่วนเป็น 63 แล้วนะคะ เราก็นำมาทำการหารยาวตามปกติเลย เหมือนเดิม 63 หารตัวนี้ทีละตัวได้ไหม ดูก่อนไม่ได้ หาร 7 ไม่ได้ เลื่อนไปเป็น 78 ได้นะคะ ก็ท่องสูตรคูณแม่ 63 เลย ในทางกลับกันเนาะ ก็ใช้ 63 ให้เป็นประโยชน์ก็คือ 63 คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 78 ซึ่งเลขมันเยอะมากนะคะ ก็ง่ายๆเลยคือคูณ 1 นั่นเอง63 คูณ 1 ได้ 63 นะคะ ลบกันออกมาเหลือเท่าไหร่นักเรียน ลบกันออกมาเหลือ 8 ลบ 3 เหลือ 5 7 ลบ 6 เหลือ 1 ได้เป็น 15 นะคะ คราวนี้ดึง 1 ลงมาค่ะ กลายเป็น 151 ทันที 63 คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 151 ซึ่งแน่นอนมันน่าจะเป็น 2 อยู่แล้วนะคะ 63 คูณ 2 เป็น 126 นะคะ ลบกันออกมาเหลือเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก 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 คำตอบคือ 25 นั่นเองนะคะ ลบให้แล้ว คราวนี้ดึงอะไรลงมา ดึง 2 ลงมานะคะ ดึง 2 ลงมา มาอยู่กับ 25 กลายเป็น 252 คำตอบเติมจุดให้หน่อย เดี๋ยวลืมเหมือนข้อเมื่อกี้ ทีนี้ 63 คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ 252 63 คูณอะไรเอ่ย 63 คูณอะไรคะ หรือว่ามีคูณพอดีเป๊ะๆช่วยครูคิดนิดนึง คำตอบมาแล้วนะคะ ก็คือ คูณ 4 ได้ 252 เป๊ะนะคะ ดังนั้นถ้ามันลบกันออกมาปุ๊บ ตรงนี้กลายเป็น 0 แน่นอนนะคะ เรียบร้อย นั่นหมายความว่าตรงนี้เสร็จเร็วมากเลขเยอะเหมือนกันไม่รู้ใช่ไหม ดังนั้นเราก็ไปสรุปตอบเลยค่ะ ดังนั้นอย่าลืมนะ เวลาไปสรุปตอบให้เอาโจทย์มาเลยนะคะ ไม่ต้องเอาตัวใหม่นะคะ อย่าไปเอาตัวในเครื่องหมายหารเด้อ นะคะ แบบนี้ 0.63 มีผลลัพธ์เท่ากับ 12.4 ซึ่งนักเรียนอย่าลืมเด็ดขาด ให้กลับมาดูที่โจทย์ ตัวตั้งเป็นลบ ตัวหารเป็น บวก หารกันแล้วผลลัพธ์มันต้องเป็นอะไร มันต้องเป็น ลบนะคะ นักเรียนห้ามลืม ไม่ใช่ว่าเห็นคำตอบแล้วมาตอบ โอ้ยจบจนถูกต้อง ไม่ใช่นะ ต้องดูดีๆก่อนตอบนะคะ โอเค ขอให้นักเรียนทบทวนด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาฟังค่ะ